สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลาว VIP นะครับลาว VIP หรือลาวรอบดึกนะครับออก 3 ทุ่มครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยครับอ่ะชมเลยดีกว่า6 กับ 7นะครับ6 กับ 7นะจุดเอานะครับชุดวินก็อย่ามองข้ามนะครับ8 9 0 1 2นะชุดวินนะครับจุดเลยครับ ขออภัยนะครับขอหลบหน้าก่อนไม่สบายไอ ทั้งไอทั้งเสมหะทั้งอะไรเยอะแยะเลยโอ้ย ลำบากเหลือเกิน คนที่หนักกว่าเราก็เยอะกว่าอยู่เหมือนกันแหละเนาะช่างมันเถอะเนาะ เราเป็นแค่นี้ก็บุญแล้วล่ะอยากหนักเป็นเบา คนที่ หนักกว่าเราก็มีมากมายอยู่ สู้ๆไปนะครับ
พายุพัดแรงมากเลยนะคะ พระองค์ไม่ควรออกมายืนข้างนอกแบบนี้
พายุมาโดยที่มันไม่รู้ความแตกต่างเลยว่า มีคนยืนอยู่ข้างนอกนี่หรือไม่ เจ้าเข้าใจหรือยัง ทุกอย่างเป็นอย่างที่เจ้าต้องการแล้ว เมื่อก่อนเจ้าเคยเป็นดาราที่ไร้หัวใจแต่พอมีหัวใจกลับรู้สึกว่าข้านี่ ได้ทำผิดอย่างมหันต์กับโทนมานแบบที่อภัยให้ไม่ได้เลย ปัญหาคือในใจของข้า ตอนข้ากำลังเจ็บปวดอย่างประหลาด เหมือนกับว่าข้ากำลังจะตาย ทั้งที่ข้าไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้
อย่าพูดเรื่องไม่ดีแบบนี้สิฝ่าบาท
คราวนี้ล่ะคนที่ต่อหน้าปืนใหญ่องครักษ์จะต้องถูกประหารนะ และข้าไม่อาจทำอะไรได้เลย หัวใจที่เจ้าให้ข้าไว้
โอเคนะครับตามนี้นะ
ข้ารู้สึกว่า
ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ
ข้าตัดสินใจผิดไปแล้ว